สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับกาสิมาแชร์นะครับวิธีการนะครับบังคับเห็ดนะครับให้ออกดอกนะครับการ บังคับเห็ดให้ออกดอกนะครับเนื่องจากนะครับก้อนเชื้อเห็ดของเฮากะ ที่มีอายุนะครับ มีอายุในการเก็บผลผลิตมาแล้วนะครับสองเดือนขึ้นไปนะครับผลผลิตก็จะออกห่างๆแล้วนะครับก็ได้เก็บมาประมาณ ห้าหก รอบแล้วนะครับ สำหรับอายุการเก็บเกี่ยวสองเดือนขึ้นไปนะครับก็จะสามารถที่จะเรียกผลผลิตที่เอิ้นว่าการรีดดอกนะครับการรีดดอก ครับสำหรับเทคนิคการรีดดอกนะครับก็จะใส่ได้นะครับกับเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมนะครับอ่าพวกเห็ดนางรมอ่าฮังการีนางอ่าลมเทานางรมดำนี่ก็สามารถอ่ารีดดอกได้นะครับ ครับสำหรับการรีดดอกนะครับหรือการบังคับให้เห็ดออกดอกนะครับก็จะเริ่มจากนะครับอ่าอยู่ฟาร์มของเรานะก็จะเริ่มจากการพักน้ำนะครับการพักน้ำ อ่าประมาณห้ามื้อนะครับก็คือนะครับห้ามื้อเนี่ยจะบ่มีการรดน้ำเห็ดเลยนะครับก็คือจะปล่อยโล่งเห็ดนะครับปล่อยไปเลยนะครับบ่มีการรดน้ำให้ก้อนเห็ดนะครับอ่าแห้งนะครับให้ก้อนเห็ดแห้งนะให้เห็ดนะก้อนเห็ดของเฮาเชื้อเห็ดของเฮานะครับมีความรู้สึกว่าอ่ามันจะตายแล้วนะครับอ่าคล้ายๆว่าแกล้งเห็ดนะครับแกล้งก้อนเชื้อเห็ดเฮาว่าเกิดสภาวะแห้งแล้งเกิดสภาวะที่อ่าบ่น่าจะออกดอกแล้วนะครับให้เขาสะสมอาหารอ่าให้เส้นใยของเขาสะสมอาหารให้เต็มที่นะครับประมาณห้ามื้อนะครับอ่านะครับ ครับประมาณห้ามื้อแล้วนะครับในการพักน้ำไว้นะครับจากนั้นก็ทำการตัดปากนะครับตัดปากถุงพลาสติกนะครับตัดปากถุงก้อนเชื้อเห็ดของเฮานี่ละนะครับอ่าตามในอ่าวิดีโอเลยนะครับก็คืออ่ามือหนึ่งกำปากถุงนะครับมือหนึ่งอ่าใส่คัตเตอร์นะครับอ่าตัดบริเวณปากนะครับปากของถุงปากของก้อนเชื้อเห็ดของเฮานะครับอ่าแล้วก็กรีดด้านล่างอ่าของก้อนนิดหน่อยนะครับเพื่อนะครับอ่าให้น้ำนะครับน้ำที่จะเข้าไปขังอยู่หน้าก้อนนะครับ ได้ไหลออกโดยที่บ่ขังหน้าก้อนนะครับก็อย่าลืมนะครับในส่วนของขั้นตอนการกรีดด้านล่างเพื่อบ่ให้น้ำ ขังอยู่หน้าก้อนนะครับปาดง่ายๆครับการปาดก็ มือหนึ่งถือคัตเตอร์มือหนึ่งกำปากถุงแล้วก็ปาดปาดบริเวณปากของถุงก้อนเชื้อเห็ดนะครับ คอยปาดไปเรื่อยๆคอยปาดไปเรื่อยจนหมดแผงนะครับ อันนี้ก็คือง่ายๆนะครับใส่ วัสดุแค่มีดคัตเตอร์นะครับนี่นะครับกรีดล่างน้ำนะครับเพื่อให้น้ำไหลออกนะครับ ครับสำหรับข้อควรระวังนะครับในขั้นตอนการรีดดอกนะครับก็คือให้ระวังนะครับคมมีดนะครับให้ระวังคมมีดนะครับใบมีดคัตเตอร์นะครับแนะนำว่าต้องเป็นใบมีดที่แข็งๆจักหน่อยนะครับใบมีดแข็งๆพวกพวกตามานะครับใบมีดตามานะครับจะเข้าดีแล้วก็แข็งแล้วก็สามารถ ปาดได้หลายนะครับปาดได้หลายก้อนนะครับจังสิมีความทื่อนะครับจังสิเหมือดคมนะครับใส่แนะนำให้ใส่ใบมีด ตามานะครับคันใบมีดพวกตายี่ห้ออื่นที่บ่มียี่ห้อนะครับที่พวกทุกอย่างยี่สิบนะครับก็จะเป็นใบอ่อนๆเวลาเขาปาดเข้าไปนะครับมันจะตวัดนะครับตัดนิ้วมือเฮานะครับตัดนิ้วมือได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าบางเทีนะครับเฮากับปาดเพิ่นนะครับตัดเพิ่นนะครับอยากให้แล้วก็เฮ็ดเร็วเฮ็ดเร็วนะครับตัดมือได้นะครับ กะขอควรระวังนะครับกะระวังในส่วนของมีดจะตัดมือเจ้าของนะครับในส่วนนี้นะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงที่เฮากำลังปาดนะครับเฮากำปากถุงนะครับเฮาจะลงใบมีดแล้วนะครับให้เฮาระวังนะครับบางก้อนนะครับอ่าก็จะมีดอกเห็ดน้อยๆนะครับที่กำลังฟดขึ้นกำลังออกดอกนะครับเฮากะระวังนะครับเพราะว่าถ้าเฮาบ่ได้เบิ่งหรือมือเร็วเกินไปนะครับเฮาก็จะตัดดอกเห็ดพวกนั้นไปนะครับก็จะเสียโอกาสนะครับในการเกิดอ่าดอกเห็ดรอบนี้ไปก็ต้องรออีกรอบใหม่นะครับในส่วนของขอควรระวังดอกเห็ดน้อยๆที่กำลังเกิดก็มีนะครับในส่วนของบางถุงก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับเนาะ ครับหลังจากที่นะครับเราได้ทำการปาดปากถุงก้อนเชื้อเห็ดของเราแล้วเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับเอิ้นว่ารีดดอกแล้วทั้งหมดทั้งแผงแล้วนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปก็ เป็นขั้นตอนในส่วนของการรดน้ำนะครับการรดน้ำให้ความชื้นนะครับขั้นตอนการรดน้ำนี่ก็คือจะให้น้ำแบบ ชุ่มโชกนะครับให้น้ำแบบหลายๆเลยนะครับเปรียบเสมือนกับพายุเข้านะครับอ่า กะจำลองว่านะครับพายุเข้าเป็นแบบใดนะครับก็มีความเย็นมีความชื้นนะครับเห็ดจะได้อ่าสะดุ้งก่อตัวขึ้นมาเกิด อ่าฟอร์มดอกเป็นดอกน้อยๆขึ้นมานะครับเนาะในส่วนของอ่า การรดน้ำการให้น้ำเห็ดนะครับหลังจากนั้นก็จะให้น้ำเป็นปกตินะครับเช้ากลางวันเย็นปกติตามรอบปกตินะครับแต่ว่าในช่วงแรกนะครับรีดแล้วก็คือให้น้ำแบบชุ่มโชกเลยทันทีนะครับเนาะ ครับจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการรีดดอกแล้วนะครับ ตัดปากถุงก้อนเชื้อเห็ดของเราแล้วเรียบร้อยนะครับรดน้ำให้ความชื้นนะครับ เวลาผ่านไปสามมื้อนะครับ สามสี่มื้อนะครับก็จะเริ่มมีดอกเห็ดออกนะครับ ดอกเห็ดดอกน้อยๆออกมาก่อนนะครับ มื้อถัดไปมื้อถัดไปถัดไปก็จังที่สามารถ เก็บดอกเห็ดได้นะครับ รวมแล้วก็จะประมาณ อ่าสี่ห้ามื้อนะครับก็จะได้ดอกเห็ดนะครับก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ดอกเห็ดที่ออกมานะครับอ่า ก็จะยังมีความสมบูรณ์ดีอยู่นะครับอ่าบางครั้งนะครับ บางดอกบางช่อนะครับ จะให้ผลผลิตได้ถึงกับ อ่าน้ำหนักหนึ่งขีดเลยทีเดียวนะครับ จะให้ผลผลิตได้เท่าๆกับ ผลผลิตของหน้าแรกเลยนะครับ ในส่วนของการรีดดอกนะครับ ในส่วนนี้นะครับอ่าก้อนใดพร้อมก้อนก็ออกก้อนนะครับก้อนใดที่อ่ายังบ่ทันออกก็ทยอยออกนะครับ เอิ้นว่าอ่าการรีดดอกนะครับ ในส่วนนี้ ครับผมนะครับสำหรับคลิปนะครับ การบังคับเห็ดให้ออกดอกนะครับ หรือการรีดดอกนะครับก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ผู้ที่บ่ทันรู้บ่ทันทราบข้อมูลนะครับก็สามารถนำไปปฏิบัตินะครับ ให้ผลจริงๆนะครับ ได้ผลจริงๆในส่วนของการรีดดอกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติ ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ จังใดกะอย่าลืมเด้อครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้สุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนำในเด้อครับพี่น้องเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆและ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุเมธฟาร์มเห็ดจะได้ทำคลิปดีๆใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งรับทราบกันเป็นลำดับต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กะต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับอากะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ